สวัสดีครับ ผมครูแดนนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูแดนที่โอซาก้าประเทศญี่ปุ่นนะครับ วันนี้นะครับก็หลังจากที่เราได้สอนคลิปการใช้หมัด ศอกเข่าไปแล้วต่อไปวันนี้เราจะเรียนรู้วิธีการถีบนะครับ ในเรื่องของการจดมวยนะครับ การยืนการจดมวยคือเราจะสอนวิธีการถีบนะครับ ลักษณะการถีบคือเรายืนในลักษณะเท้านำเท้าตามมืออยู่ในลักษณะฟรีสไตล์นี้ถีบยกขาขึ้นมาแล้วถีบ การถีบคือเราจะถีบแบบเอนตัวไปข้างหลังแล้วก็ส่งแค่ส้นเท้าหรือฝ่าเท้าไปอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ของครูแดนเวลาสอนลูกศิษย์ถีบก็คือจะให้พุ่งตัวไปข้างหน้า คือทิ้งน้ำหนักไปข้างหน้านะครับ จะไม่ค่อยเอนมาข้างหลังเพราะให้น้ำหนักของเราทั้งหมดไปหาคู่ต่อสู้ แต่ถ้าถีบอย่างนี้ มันจะเป็นการฝึกถีบในลักษณะของการป้องกันมากกว่าเห็นไหมครับเอนข้างหลัง แต่ถ้าเราถีบเพื่อการโจมตีนะครับ เราจะพุ่งน้ำหนักไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับ ดูนะถีบปั๊บยกขึ้นมา ยกขาขึ้นมาในแนวตรงเส้นกลางกายแล้วถีบ หลักการถีบเบื้องต้นให้เล็งไปที่ sternum บริเวณหน้าอกเป็นหลักก่อนนะครับถีบ ฝึกอย่างนี้ไปก่อน ถ้าเราคนที่ฝึกใหม่อาจจะถีบด้วยฝ่าเท้า แต่ครูแดนแนะนำให้ถีบด้วยส้นเท้าก่อนเพราะว่ามันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ เวลากระทบยังไงมันก็กระทบทั้งฝ่าทั้งส้นแน่นอนนะครับ ลักษณะประมาณนี้เนาะจดมวยครับยกตามองโฟกัส ยกนะครับดูด้านข้างนะครับดูด้านข้างเนาะยก ฟุบ ตรงๆฟุบยัดเข้าไป ช้าๆนะครับ ประมาณนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ยืน ทรงตัวให้ดี